สวัสดีครับ ก็มาพบกันดึกๆในวันสุดท้ายของวันหยุดยาวนะครับ ประจำวันอังคารที่ 12 สิงหาคมปี 2025 นะครับ เวลา 21:59 น.นะฮะ เป็นวันแม่พอดีนะครับ พรุ่งนี้ก็เริ่มทำงานกันแล้วนะฮะ วันนี้ไม่ได้มาเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนนะฮะ แต่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะฮะไปดูกันครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะ อันนี้ฮะ ให้ดูนะครับ ก่อนหน้านี้ 7.56 นะครับ K นะครับ วันนี้ช่วง น่าจะช่วงเที่ยงๆบ่ายๆปุ๊บ มาดูอีกทีนึง 7.57 นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไว้ ถ้าเพิ่มขึ้นตัวเลขหนึ่งนั่นก็คือ 10 คนนะครับ ก็จะมาออกคลิปแล้วก็มันเป็นพอดีเลยแหละนะฮะ ที่ผมอยากที่จะมาเล่าเรื่องนี้นะฮะ นี่ฮะ หัวข้อว่าเมื่อผมพบว่าตัวเองเป็นโรคกระดูกสันหลังอักเสบติดยึดนะครับ บางคนหรือทั่วๆไปเรียกว่ายึดติดนะฮะ แต่ผมแปลแบบติดยึดดีกว่านะฮะ หรือโรคหลังแข็ง หรือภาษาทางการแพทย์เรียกว่า Ankylosing Spondylitis นะครับ หรือเรียกย่อๆว่า AS นะครับ ไปพูดกับหมอหรือวงการแพทย์นะ AS นี่ค่อนข้างที่จะรู้นะฮะ เรียกย่อๆ AS นะครับ AS นะฮะ หรือโรคหลังแข็งนะ แต่อันนี้มันจะยาวไปไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ ผมโพสต์ 12 สิงหาคม 2557 ก็จริง แต่ เหตุการณ์เกิดเมื่อปีก่อนหน้านั้นเป็น 1 ปีนะฮะ นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในช่วง ของสิงหาคมนะฮะ แต่เป็นปี 2556 หรือ 2013 นะฮะ ผมจะชอบจำปีที่เป็นคศมากกว่าพศได้ดีนะฮะ 2013 อันนี้ 2025 ก็คือ 12 ปีมาแล้วนะฮะ ที่ผมอยู่กับโรค AS นะครับ หรือโรคหลังแข็งนะฮะ ผมอาจจะอ่านบ้างนะ เพราะว่าจำรายละเอียดไม่ค่อยได้ละฮะ แต่ตอนช่วงนั้นน่ะ สาบานเลยว่าจำได้แม่นมากเลยฮะ ไม่ว่าจะผ่านมาปีหนึ่งแล้วนะฮะ ตั้งแต่เกิดเหตุช่วงต้นสิงหาปี 56 และจำได้ไหมครับ ปี 56 หรือ 2013 อ่ะ เดือนกรกฎาคมตรวจพบว่าที่ผมน้ำหนักลดลงจากเดือนพฤษภาไปเวียดนามเหนือใช่ไหมฮะ เราบอกว่าเอ้ยทำไมร้อนจังนู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็ยังไปเชียงใหม่อีกกรกฎาสุดท้ายกลับมานะฮะ ไม่ไหว ไม่มีแรงด้วยก็ไปตรวจพบว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะ ไม่นานสิงหากลายเป็นว่าเป็น AS อีกนะฮะ โอเคนะครับ ก็มันเริ่มจากช่วงต้นเดือนสิงหานะฮะที่ผมเขียนนะครับ ผมก็บอกว่าจำได้แม่นเลยเกิดวันพุธที่ 7 สิงหานะ เริ่มมันปวดแบบปวดก้นนะแต่ผมจำความรู้สึกได้ดีเลย มันเหมือนกับเราปวดก้นกบอ่ะ ความหมายคือเข้าไปข้างในในกระดูกอ่ะ แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันคือก้นกบหรือ ตำแหน่งก็คือลึกเข้าไปมันก็เป็นกระดูกเชิงกรานของเราแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเล่าไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยฮะปวดข้างในนะฮะ ก็คิดว่าเฮ้ยตัวเองอ่ะ ผมชอบเวลานั่งดูหนังในบ้าน นะฮะที่ห้องนะ หลังก็พิงโซฟาแล้วแบบเอียงๆอ่ะไม่ดูแบบตรงๆอ่ะเอียงๆนะฮะแบบหลังเสีย หรือว่าไปนั่งที่อื่นพอผมออกจากโรงพยาบาลแล้วผมไปทำงานเนี่ยเพื่อนร่วมงานยังบอกผมเลยว่า ผมชอบนั่งแบบอย่างเงี้ยผมก็แต่จริงๆมันไม่ใช่ นะผมก็เลยคิดว่านั่นแหละท่านั้นทำให้เราปวดก็เลยกินพวกยาพารานู่นนี่นั่นที่ยาแก้ปวดเนาะนะฮะแล้วก็ค่อยๆเดินกระเพกนะแล้วก็อย่างที่บอกมีเพื่อนร่วมงานทักนะก็ไม่หายฮะนะฮะ ก็ผมก็เลยไปหาหมอ แผนกกระดูกนะก็คือออร์โธปิดิกนั่นแหละใกล้ๆบ้านนะไม่บอกนะโรงพยาบาลไหนใกล้ๆบ้านกม.3นะฮะ วันอาทิตย์ที่11นะฮะก็กดหาตำแหน่งนู่นนี่นั่นก็ไม่พบอ่ะว่าเป็นอะไรก็ได้ยาแก้ปวดกลับมานะฮะวันรุ่งขึ้นวันที่12วันแม่ก็ผมแล้วก็ แฟนนะไปกินกับแม่แฟนนะครับที่ โรงแรม ดุสิตซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ถนนศรีนครินทร์นะใกล้ๆซีคอนนะน่าจะนึกภาพออกนะฮะ โอเคนะฮะผมรู้สึกได้เลยว่ามันมีบันไดเตี้ยๆเดินไปที่โต๊ะกับเดินไปห้องน้ำอ่ะแค่ไม่กี่ขั้นอ่ะ คือเวลาลงอ่ะผมจะลงไม่ได้เหมือนกับ ที่เคยมีความรู้สึกตอนไป trekking ที่คินาบาลูนะฮะนะครับหรือไปเนปาลนะจะรู้สึกว่าเฮ้ยตอนลงอ่ะ เราจะเจ็บเข่าแต่นี่มันไม่ได้เจ็บเข่ามันเจ็บไปหมดเลยอ่ะทั้งตัวนะฮะไม่ได้ปวดมากนะครับ โอเคแล้วก็ผมก็บรรยายว่าตอนกลางคืนเนี่ยปวดมากนะฮะปัสสาวะยังจะลุกไปไม่ได้เลยต้องให้ แฟนพาไปนะทั้งที่ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆอะไรประมาณเนี้ยแต่วันรุ่งขึ้นมันหยุดยาวเสร็จก็ต้องไปทำงานเนาะโอเค แฟนผมก็ขับรถไปนะฮะผมทำงานตอนนั้นทำงานอยู่ที่สระบุรีนะฮะช่วยขับรถไปก็ลางาน1วันนะฮะ แล้วก็คือก็ ทำงานเสร็จ5 โมงก็จะกลับมาแหละก็กลับมานะฮะยังจำได้เลยว่าไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่คลองรังสิตนะเพราะว่ามันสามารถผ่านมาตรงทางนั้นได้นะฮะโอเคแล้วก็กลับมาที่บ้านนะฮะ ก็ปวดอีกแล้วอ่ะนะครับสุดท้ายก็คือไปหาหมอออร์โธปิดิกอีกเช่นเคยนะฮะที่โรงพยาบาลเดิมนะครับกม.3นะฮะซึ่งเป็นครั้งแรกนะที่ผมได้นั่งรถเข็นเพราะว่าเดินไม่ไหวจริงๆฮะเนี่ยเดินไม่ไหวจริงๆนะฮะ ไปเจอหมอแบบเรารู้สึกเลยว่าหมอเก่งอ่ะนะครับแกพูดออกมาเป็นจากฉากเลยทั้งที่ก็ยังไม่ได้ตรวจอะไรมากมายเลยนะไปนั่งคุยนะ แกก็บอกมาเลยน่าจะเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อน แล้วก็เอาไอ้ภาพโครงสร้างของกระดูกสันหลังอธิบายให้ฟังนะนู่นนี่นั่นนะแบบแล้วก็บอกว่ามีคนไข้อะไรก่อนที่เป็นผู้หญิงนะนอนร้องไห้นะครับแต่พอผ่าตัดแล้วก็หายดีนะครับไม่ปวดอีกเลยเราก็ใจชื้นว่าขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับก็เอ็กซเรย์ก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะก็ไม่เห็นนะเพราะว่าแกไปเอ็กซเรย์ไม่ลงไปที่สะโพกไงแกก็ไม่เห็นแกก็เลยให้ผมไปทำ MRI ซึ่งณขนาดนั้นเนี่ยก็คือปี 2013 นะ 12 ปีที่แล้วที่โรงพยาบาลนี้ยังไม่มีเครื่อง MRI แต่ตอนนี้มีแล้วนะครับนะฮะซึ่งผมก็ยังไม่เคยทดลองเลยเครื่องใหม่นะฮะ นั่นแหละฮะก็เลยไป MRI ที่ MRI ประชาชื่นนะชื่อมันคือประชาชื่นแต่มันอยู่ใกล้ๆกันบางนาตราดนะฮะนะครับบางนากม.4นะฮะเนี่ยตรงนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขายังเปิดอยู่หรือเปล่าเพราะว่าหลายโรงพยาบาลเขาก็สามารถซื้อเครื่อง MRI มาเป็นของตัวเองแล้วนะครับอันนี้เราย้อนไปนะแต่ผมต้องไปที่นี่นะครับเพราะที่โรงพยาบาลไม่มีนะโอเค 8,000 บาทนะครับโอ้โหแบบตอนถอดชุดเป็นชุด ของเขานี่แบบ มันเหมือนขยับเขยื้อนไม่ได้อะปวดมากแล้วไปนอนโอ้โหแบบ ในอุโมงค์นะเสียงวิ่งวิ่งวิ่งนะ 30-45 นาทีนะฮะ สุดท้ายก็ได้เป็นซีดีนะเพราะว่ามันเป็นภาพเคลื่อนไหวมันเป็นภาพแบบจุดกิฟอะไรสักอย่างหนึ่งภาพเคลื่อนไหว เขาก็เขียนมาเป็นซีดีแล้วก็ให้เราเพื่อเรานำกลับไปที่โรงพยาบาลต้นทางนะหมอก็ดูแล้วก็บอกไม่มีอะไรผิดปกตินะแต่ก็ยังดีนะไม่ใช่ว่าแกแบบไปเรื่อยว่าเอ้ยต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะแกก็ดูเอ้าเหมือนกับว่า ไม่ตรงตามที่แกคิดไว้ตั้งสมมุติฐานว่าเราจะเป็นไงนะฮะ นั่นแหละฮะ ซึ่งมันก็คือไม่ใช่ว่ารู้สึกดีนะ มันกลายเป็นว่าเฮ้ย มันรู้สึกไม่ดีหรอกเพราะว่ามันยังหาสาเหตุไม่เจอไง ก็ให้ยา แก้ปวดมาแล้วบอกว่าโพรงกระดูกสันหลังผมแคบไปนู่นนี่นั่นซึ่ง มันไม่เกี่ยวกันแล้วอ่ะก็เลยกลายเป็นว่าต้องกลับบ้านนะแล้วก็ผิดหวังมากนะครับก็โอเคจนถึงคืนวันที่15นะลุกไม่ไหวนะแล้วก็คิดว่าเฮ้ยทำไงดีเนี่ยเดี๋ยว อันนั้นเดือนสิงหาใช่ไหมเดี๋ยวต้นกันยาต้องมี บินไป present ที่สวิตด้วยอ่ะ present งานอ่ะนะครับโอ้โหมันเป็นภาษาอังกฤษด้วยแบบ เอ้ยมันเครียดหลายอย่างไม่มีเวลาท่องไม่มีเวลา present เลยเนี่ยเอาไงดีอะไรเงี้ยนะฮะ จนสุดท้ายนะครับก็คุยกับทางแฟนนะ search Google นู่นนี่นั่นก็นึกขึ้นได้ว่าเอ้ยเคยดูรายการของ Twilight นะมีหมอท่านหนึ่งนะฮะ เก่งมากแต่เป็นเกี่ยวกับระบบ กระดูกสันหลังไงนะครับผ่าแบบผ่าสองกล้องรูเล็กอะไรเงี้ยแล้วดูคลิปวิดีโอค่าใช้จ่าย แต่ค่าใช้จ่ายสูงนะซึ่งก็เอาก็เอาอ่ะยังไงก็เหอะนะฮะคน จะสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วโรคหายใครๆก็ยอมนะก็เลย แฟนผมก็โทรไปก่อนไงโทรไปก่อนที่โรงพยาบาลพญาไท1หมออยู่โรงพยาบาลพญาไทนะฮะก็เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะเตรียมทำประวัติเวชระเบียนนู่นนี่นั่นจะได้ ลดระยะเวลาตอนไปถึงไงนะครับแต่จะบอกไว้ว่ามันกลายเป็นว่าเป็นข้อด้อยที่ทำให้ประกันสังคมไม่จ่ายเงินนะฮะอันนี้มีสิทธิ์2สิทธิ์นะมีสิทธิ์ประกันกลุ่มของบริษัทนะครับกับประกันสังคมนะประกันกลุ่มไม่มีปัญหาอะไรเลยส่วนประกันสังคมกลายเป็นว่าเบิกไม่ได้นะฮะ อันนั้นเรื่องที่หลังช่างมันนะฮะ โอเคก็เตรียม ขอฟิล์มเอ็กซเรย์กับขอซีดีนะครับจากโรงพยาบาลเดิมนะฮะจะได้เอาไปวินิจฉัยด้วยนะฮะ ไปถึงนะครับเช้าวันศุกร์นะครับเช้าเลยตื่นเช้าแล้วก็แฟนผมก็ขับไปผมนั่งด้านข้างก็ปวดอะนะครับจอดรถเสร็จให้เอารถเข็นมาขยับจากที่นั่งรถไปรถเข็นยังลำบากลำบนเลยอ่ะโหสุดยอดเลยอ่ะนะครับ ก็ไปถึงนะฮะเป็นตึกใหม่ชั้น4มั้งนะฮะนะครับ ได้คิวที่2ที่3อะไรเงี้ยพอมาถึงเสร็จหมอดูฟิล์มอะไรเสร็จบอกว่า ผมไม่เป็นไรกระดูกสันหลังไม่เป็นไรปกติแต่เรื่องก้นไม่เชี่ยวชาญต้องไปพบหมอแผนกกระดูกออร์โธปิดิกนะครับที่ชั้นล่างซึ่งมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะ อีกแล้วเหรอหาหมอออร์โธปิดิกก็ไม่เจออีกอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าแบบ เกี่ยวกับ ไขสันหลังกระดูกสันหลังใช่ไหมอะไรเงี้ยอ่ะ โอเคก็ขนาดลงลิฟต์นะก็มากับพนักงานใช่ไหมผู้ชายก็ถามเข้าไปว่าหมอกระดูกเนี่ย ช่วยแนะนำได้ไหมคุณหมอคนไหนเก่ง เขาบอกมาเก่งทุกคนครับแต่มีท่านหนึ่งที่ผมเคยรักษาแล้วรู้สึกว่าท่านใจดีเป็นกันเองนั่นก็คือคุณหมอจตุพรปรารถนาดี <laughs> นามสกุลปรารถนาดีนะครับจำไว้เลยนะครับหมอคนนี้เก่งมากๆนะฮะผมก็เลยไม่ลังเลที่จะขอตรวจกับหมอท่านนี้เลยนะ พอดีหมอก็เข้าเวรวันนั้นพอดีนะฮะซึ่งเนี่ยผมก็เขียนไว้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากๆนะครับอ่ะ โอเคเอาฟิล์มเอาอะไรไปให้แล้วก็ หมอเขา รู้วิธีการตรวจอ่ะการเช็คอ่ะให้เรานอนแล้วก็ยกขา ทีละขานะซ้ายหรือขวานะพร้อมขยับขายกเสร็จแล้วก็บิดไง อะไรเงี้ย ผมก็ปวดนะ แต่หมอบอกไม่ต้องกลัวจะทดสอบอะไรบางอย่างซึ่งตอนนั้นหมอคิดว่าผมมีปัญหาเกี่ยวกับข้อสะโพกแล้วก็พูดแหละ ก็พูดว่าเนี่ยข้อสะโพกถ้ามันผิดปกติอาจจะต้องเปลี่ยนข้อนู่นนี่นั่นใส่ข้อเทียมเห็นไหมสะโพกเทียมอะไรเนี่ยนะครับแต่ตอนนั้นผมก็ไม่รู้หรอกไม่รู้ว่าอะไรก็เอาเหอะนะฮะแต่คราวนี้ก็คืออยากจะขอ ทำ MRI อีกครั้งเพราะว่าผมก็เอา CD MRI ไปแล้วหมอบอกว่ามันสแกนมาไม่ถึงสะโพกนะที่ผมบอกไงมันลงมาไม่ถึงนะมันแค่ตรงช่องท้องนะก็เลยขอ MRI อีกครั้งผมก็โอเคเลยนะฮะไม่ได้ว่าคัดค้านเลยโอเคเลยนะฮะให้เต็มที่เลยนะฮะ นั่นแหละฮะแต่ก็คือหลังจากนั้นก็ผมก็บอกขอ admit นะเพราะว่าไปไม่ไหวแล้วนะครับ ก็โอเคเตรียมทำการ admit แล้วก็เตรียมฉีดยาเนี่ยฮะได้ทั้งยาแก้ปวดยาฉีดกับยากินนะฮะเนี่ยฮะถ่ายไว้ยาฉีดน่าจะเป็นสเตียรอยด์มั้งนะฮะแล้วก็มียากินที่เป็นเม็ดสีชมพูหน้าเพนิซิลลินนะฮะเป็นสเตียรอยด์เหมือนกันนะฮะแบบเต็มขั้นเลยอ่ะไม่หายปวดให้มันรู้ไปนะก็เนี่ยนะครับเปลี่ยนชุดแล้วก็โอ้ยใช้พนักงาน4คนนะฮะยกผมจากเตียงมาจากเตียงขนส่งนะฮะมาที่เตียงในห้องโหทุลักทุเลมากเลยฮะเพราะว่าผมขยับเองไม่ได้มากๆเลยนะฮะก็คือต้องมาช่วยกันนะฮะแล้วก็กินยาไปแล้วก็นอน ตื่นมาอีกทีช่วงเย็นๆบ่ายๆนะฮะก็ถึงคิว เข้า MRI นะฮะอันนี้เลยนะครับนี่ผมเลยนะฮะแฟนถ่ายนะครับ ก็แต่ครั้งนี้เข้านานนะเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็เขามีโปรด้วยจาก 15,000 เหลือ 8,000 อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ โอเคนะครับแต่หมอท่านนี้ดีนะแกจะพยายามสอบถามเราเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายว่าเรามีปัญหาหรือเปล่าพยายามที่จะลดคอร์สให้เราลดค่าใช้จ่ายให้เราอะไรเงี้ยอันนี้เบิกได้ไหมถ้าสมมุติ เราตอบไปว่าเรามีประกันบริษัทประกันนู่นประกันนี้หมอก็โอเค ตรวจสอบด้วยเครื่องมือหรืออะไรอันนี้ที่เสียเงินได้แต่ถ้าบอกว่าจ่ายเองหมอก็พยายามที่จะแบบทำให้มันคุ้มค่าไม่ตรวจแบบเสียเงินโอเวอร์อะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเคก็เข้าไปเกือบ2ชั่วโมงนะครับเพราะว่าครั้งแรกเหมือนกับมันไม่เห็นน่ะพอครั้งที่2ต้องฉีดสีไงนะฮะเป็นฉีดสีอะไรผมก็ไม่รู้หรอกนะฮะมันก็มีฉีดสีมาทาง สายข้อมือได้อยู่แล้วนะฮะเราก็ไม่รู้เรื่องหรอกแต่มันจะไปปรากฏ ผลที่ MRI ไงนะฮะก็หลังจากนั้นก็โอเคก็กลับไปที่ห้องนะรอฟังผลนะครับนี่ฮะผมเอาฟิล์มมาให้ดูเลยนะฮะ อันนี้เป็นผมถ่ายจาก มือถือของหมออีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้คือภาพจากมือถือผมซึ่ง มือถือผมไปถ่ายมือถือของหมอที่หมอแกถ่ายหน้าจอของตัวเอง <laughs> ถ่าย 2-3 ชั้นนะนี่ฮะ กระดูกเชิงกรานด้านขวานะครับเป็นสีขาวสีขาวหมายถึงเป็นน้ำไงไม่ได้เป็นโซลิดของแข็งมีแสดงว่ามีการอักเสบนะฮะ เนื้อเยื่อรอบๆกระดูกเชิงกรานด้านขวาเป็นสีขาวเนื่องจากเกิดการอักเสบนะฮะอันนี้มุมหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกมุมหนึ่งนะฮะโอเคนะฮะภาพมันเป็น3มิตินะแต่โอเคเราดูได้2มุมตามนี้นะฮะ แล้วคราวนี้ วันเสาร์นะฮะ แกก็ มาหาที่ห้องเลยแล้วก็มาบอกนะฮะก็เอามือถือของแกมาให้ดูแล้วให้ผมถ่ายไว้แกก็เกริ่นนำบอกว่าเคยได้ยินโรคพุ่มพวงไหมนะฮะ แต่พุ่มพวงเป็นโรค SLE ซึ่งเหมือนกันที่ภูมิต้านทานของร่างกายเราอะมองว่าเนื้อเยื่อบางจุดของเราอะ เป็นอันตรายนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยหลั่งสารทำนู่นทำนี่มาเพื่อที่จะต่อต้านไงนะฮะนั่นคือเป็นโรคที่เกิดจาก ภูมิคุ้มกันของร่างกายต่อต้านเนื้อเยื่อตัวเองนะฮะแต่ผมไม่ได้เป็น SLE หมายถึงคล้ายๆโรคของพุ่มพวงแกอธิบายนะฮะเพราะฉะนั้นหมอก็บอกว่า เนี่ยแต่มันเป็นเรื่องของอายุรกรรมและนะฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับ ทางหมอและหมอแค่ผ่าตัดกระดูกนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ทางหมอเชี่ยวชาญด้านอายุรกรรมนะฮะ ซึ่งก็เป็นหมออีกคนหนึ่งแต่ หมอแกเก่งมากไงถามว่าแกเป็นหมอออร์โธปิดิกแต่แกก็รู้นะซึ่งจริงๆผมก็มองว่าก็ต้องควรรู้อ่ะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกันอะนะกระดูกนะ แต่หมอที่โรงพยาบาลที่ใกล้บ้านผมอะออร์โธปิดิกเหมือนกันแล้วบอกว่า เก่งด้วยนะผ่าตัดนู่นนี่แต่ทำไมไม่คิดว่าผมจะเป็นโรคนี้ AS นะงงมากเลยอะนะครับ โอเคนะฮะก็ ส่งต่อให้หมออายุรกรรมนั่นก็คือหมอท่านนี้ฮะคุณหมอกนกรัตน์นะฮะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอายุรกรรมนะฮะ โอเคแกก็ กำลังดูฟิล์มอยู่นะฮะ ตามนี้ไอ้นี่ในกรณีที่ว่าผมหายดีสักพักแล้วนะ อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายนี่ผมก็ไล่ไปเร็วๆเนาะนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ ผมนอนไปประมาณ4คืนมั้ง ออกจากโรงพยาบาลตอนเย็นของวันที่19เนาะค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ 49,000 นู่นนี่นั่นนะฮะ ก็ประกันกลุ่มของบริษัทจ่ายให้หมดนะจ่ายให้หมดนะครับ ประกันสังคมเดี๋ยวค่อยไปไล่เบี้ยแต่สุดท้ายก็คือก็บอกไว้เลยว่าไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ใช่ฉุกเฉินเพราะเขาไปสืบมาว่าเราโทรไปติดต่อก่อน1วันนั่นนะที่ผมบอกโอ้โหประกันสังคมนี่แสบจริงๆเลยนะฮะโอเคไม่เป็นไรไม่สนใจนะฮะ นะฮะก็ผมก็บอกว่าเนี่ยเคยมีอาการนี้แล้วที่ลงจากเขาโกตาคินาปาลู กับไปภูสอยดาวแล้วล่าสุดก็ที่พูนฮิวนะปวดเข่าผมไม่รู้มันเกี่ยวกันหรือเปล่านะฮะ ก็ได้ยามานะครับ ยาลดกรดนะฮะยาซาลาโซไพรินอันนี้ยาที่เป็นตัวหลักเลยนะครับเม็ดสีเหลืองนะ500มิลลิกรัมนะฮะซาลาโซไพรินหรือซันฟานะยาซันฟานะครับเป็นตัวที่เขาเรียกปรับภูมินะฮะ แล้วก็มียา เมโทเทรกเซตนะอันนี้วันอาทิตย์ยาเมโทเทรกเซต มันช่วยกันนะฮะช่วยกันเป็นเสริมกับ ซาลาโซไพรินนาโพซินนี่ยาแก้ปวดเป็นยากลุ่ม NSAID นะอันนี้ก็กินยาพวกนี้ก็ต้องกินยาลดกรดอะไรก็ว่ากันไปแต่ยาหลักๆคือซาลาโซไพรินกับเมโทเทรกเซตนะ ซึ่งตอนนั้นคือพอโอเคแล้วก็เลิกทานอันนี้เหลือแต่ซาลาโซไพรินนะฮะ ซาลาโซไพรินทานไปเสร็จเวลาปัสสาวะจะเห็นเลยฮะสีเหลืองอ๋อยเลย มันออกมา สีมันออกมากับปัสสาวะเลยฮะเห็นชัดเจนแต่ไม่ได้ผิดปกตินะถือว่าปกติแต่ต้องกินน้ำเยอะๆนะฮะคราวนี้ เมโทเทรกเซตที่เลิกไปแล้วตอนนี้ผมกลับมากินแล้วเพราะว่าอาการมันก็ไม่ได้ดีขึ้นแหละแต่มันก็ไม่ได้แย่ลงไปถึงคราวนั้นนะฮะ ถ้าบอกว่าอาการตอนนั้นคือ ให้10นะฮะหมายถึงความรุนแรง10ตอนนี้เนี่ย พอออกแล้วเนี่ยมันก็จะดีขึ้นดีขึ้น3เดือน6เดือนมันก็ดีขึ้นเรียกว่าอะไรอะ เรียกว่าเหลือ3เหลือ2จาก10นะดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้แบบ0หรือ1หายขาดเนาะมันก็จะมีอาการรู้สึกว่าหลังเราแข็งๆตึงๆอ่ะนั่งท่าใดท่าหนึ่งเนี่ย แล้วเวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ยเราต้องแบบเหมือนกุ้งอ่ะกุ้งมันตัวงอเราต้องแบบพยายามฝืนดัดให้มันตัวตรงความรู้สึกอย่างนั้นเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ จาก3เนี่ยมันขึ้นไปที่5นะฮะ5ถึง6อะไรประมาณนี้นะฮะคือมัน แย่กว่าตอนออกนะฮะแต่ก็ไม่ได้ไปแย่จนถึงตอนช่วงที่เคยเกิดเมื่อ สิงหา 2013 นะฮะอันนั้นคือ แย่สุดแล้วนะฮะไม่มีตอนนี้ก็อยู่ประมาณ5ถือว่าโอเคนะแต่ ก็เลยต้องกลับมาทานยาเมโทเทรกเซตนะครับ อาทิตย์ละครั้งนะฮะครั้งละ4เม็ดอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่โฟลิกลดกรดอะไรไม่ต้องทานแล้วนะครับอันนี้ก็เลยมา เล่าให้ฟังนะฮะอันนี้นะครับ ข้อมูลโรค AS นะก็จะมีเหมือนกับหมอมั้ง AS cannot do ไม่สามารถทำอะไรเราได้ในเรื่องจิตใจเรื่องอะไรอย่างนี้อันนี้ผมไปเอามาจากฝรั่งนะฮะ พอเป็น AS มันก็มีผลกระทบ คออันนี้ก็คอเหมือนกันกระดูกคอผมก็เสื่อมด้วยนะ บางคนมีตาแดงด้วยนะครับแต่ผมไม่เป็น finger freedom อิสระของนิ้วนิ้วล็อก แล้วก็การมองอาจจะผ้ามัวเป็นหลายอย่างนะเป็นหลายอย่างนะครับแต่ผมไม่ได้เป็นนะ คือไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเป็นหมดนะฮะอันนี้เขาเอามาให้โดยรวมว่าอ่ะ stiff spine แน่นอนกระดูกสันหลังมันแข็งนะฮะมันคือมันแทนที่จะยืดหยุ่นเพราะว่ามันมีไอ เยื่อบุอยู่ใช่ไหมทำให้เราโค้งไปโค้งมาได้แต่อันเนี้ย ระหว่างข้อเนี่ยมันเป็นแคลเซียมมาเกาะมันทำให้แข็งไงมันไม่ยืดหยุ่นเหมือนอันเดิมนะฮะเหมือนคนปกติทั่วๆไปนะฮะหลังมันก็แข็งก็เลยเรียกว่าเป็นโรคหลังแข็งนั่นเองนะฮะโอเคผมไล่ตามนี้เนาะ นะครับ ก็มีตามนี้นะฮะ ก็มีคอมเมนต์ด้วยนะครับต้องขอบคุณนะฮะ6ปีบทความมีประโยชน์นะฮะโอเคนะครับ อันนี้ครับ เป็นโรคเดียวกันก็มาแชร์กันนะฮะก็ไม่มีอะไรแต่ผมไม่ได้อ่านนานแล้วนะฮะเพราะว่าเป็นบทความที่ <laughs> ผมเขียนไปก็12ปีแล้วเนาะ เป็น12ปีแต่เขียน11ปีนะฮะโอเคนะครับก็เอามาฝากกันนะ สำหรับช่วงวันแม่พอดีนะผมยังจำได้ดีเลยมันเป็นช่วงที่ หยุดยาววันแม่เนี่ยแล้วผมก็ไปเซ็นทรัลบางนานะฮะแล้วก็มองมาจากชั้น3หรือชั้น4มองลงมาข้างล่างมองชมวิวแต่ตอนนั้นอ่ะผมรู้สึกแล้วแหละว่าเฮ้ย ขากับหลังรู้สึกไม่ปกติและเดินกระเพกนะฮะ โอเคครับนะครับก็เอามาฝากกันก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะฮะแล้วพรุ่งนี้ ตลาดเปิดแล้วมาเทรดหุ้นกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ